Vlad and Niki. นี่ทุกคนไปสระว่ายน้ำกันฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่าไปกันเลย เจ๋ง
อืม หืมโอ้โอ โอ้
หา เกิดอะไรขึ้นน่ะ
มาแบบไม่มีผู้ปกครองไม่ได้นะคะ
โอเคครับ
อืม
ไปกัน
โอ้
หา
หา อย่ากระโดดลงสระสิ อือหือ
โอเค
น่าเบื่อ
ใช่
โอ้
โอ้
นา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 
อยากเล่นด้วย รอผมด้วยสิ
อย่าวิ่งสิคะ มันลื่นนะอันตรายมาก โอเค
โอเค
โอ้ โอ้ อย่าฉี่ลงสระนะคะ ไปเข้าห้องน้ำเลย
โอเคครับ
อืม โอ้เอ่อเกิดอะไรขึ้น ลูกคุณหายไปไหนคะ ฮะ นิกกี้ของฉันหายไปแล้ว ปล่อยเด็กไว้คนเดียวไม่ได้นะคะ
แม่ครับไปว่ายน้ำกัน
โอ้นิกกี้ไปจ้า
แตนแตน
ระวังฟ้าผ่าระวังฟ้าผ่า อืม โอ้ ระวังฟ้าผ่า โอ้นิกกี้ ไม่เห็นมีฟ้าผ่าเลยอ๋อนึกออกแล้ว อืมได้เวลาสนุกแล้ว พร้อมโอเค ได้เวลาสนุกแล้วสิ
ฮะ
อ่าฮะ โอ้
ฮะ
ระวังนะ ขึ้น
นี่แน่
อ๋อ หวัดดี ไงเด็กๆขอให้โชคดีกับการว่ายน้ำและอย่าลืมกฎนะ
วันนี้เรามีแผนใหญ่มาทำกันจ้าแปรงฟันนั่งรถเล่นทรายกินผลไม้สนุกสนาน
Okay. Okay.
โอ้โอเค มาทำไอศครีมกันดีกว่าโอเคไหมจ๊ะ
ไม่เห็นทำได้เลย
อันนี้สีขาวสำหรับลูกนะ
ครับ
จ้า ใส่ลงไปเลย แล้วก็ราดช็อกโกแลตด้านบน
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต อืมยังก่อนเสร็จแล้วหนึ่งอัน ชอบสีชมพูไหมจ๊ะ
ครับ
โอเคจ้า
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เย้แตะมือ เก่งมากเร็วเข้า ว้าวดีเลยหนึ่งสองสามเราต้องเอามาอีก เร็วเข้าแล้วก็เยี่ยมเลย หนึ่งสองสามสี่ เก่งมากโอเค
Okay.
ทางนี้
โอเคทางนี้แล้วก็จอดตรงนี้ด้วยนะที่จอดอยู่ตรงนี้ เล่นรถเสร็จแล้วอืมเราต้องมีอาหาร
ใช่
โอเคไปดีกว่า มาทำสมูทตี้กัน
เย้
โอเค อ่า โอเคกล้วย โอเค อืมแม่ชอบนะขอแปะมือหน่อยโอ้เย่ทำสมูทตี้เสร็จแล้ว อือหือ มาทำปาร์ตี้ฟองสบู่ดีกว่าเย้
ได้ฮะ
ว้าว
ฮู้
โอ้ ว้าวสับปะรดน่ารัก ฮะ ฮะฮะฮะ ฮะ ฮู้ ปาร์ตี้ฟองสบู่เรียบร้อย สิงโตล่ะ โอ้ ฮิปโป
ฮิปโปโปเตมัสฮิปโปโปเตมัส
โอ้เย่ ชอบฮิปโปโปเตมัสไหม
ชอบฮะ
โอ้แม่ก็ชอบจ้าว้าว แล้วก็มีช้างด้วย ดีจังอูฐโอ้เย่อ่านหนังสือไหม
ครับ
โอเค เยี่ยมเลย เย้ เราทำสำเร็จแล้วโอ้อะไรเนี่ย โอ้ผีเสื้อล่ะ อืม บ๊ายบาย